เรามาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เราเห็นเป็นข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่มีผู้ที่แอบอ้างนำชื่อของบิ๊กโจ๊กหรือว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนำไปใช้ แล้วก็มีการหลอกลวงเงินจากเหยื่อนะคะ มีหลายคดีกันแล้วนะคะ ล่าสุดนี้มีอีกหนึ่งคดี แต่ว่าคดีนี้ผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 62 แล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็เงียบหายไปเลยหลังจากที่ได้เงินไป เนื่องจากว่าตัวของผู้ก่อเหตุนะคะ บอกว่าสามารถที่จะช่วยได้ในการเดินเรื่อง เกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบ เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยมีการเอาที่ดินเอาไปจำนองกับ
อืม
ผู้ที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็เลย หญิงสาวคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อเขามีสำหรับคอนแทคที่จะติดต่อกับบิ๊กโจ๊กให้
ครับ
แต่ต้องเสียเงินเท่านั้นเท่านี้รวมเบ็ดเสร็จ มีผู้เสียหายคร่าวๆตอนนี้มี2ราย ได้รับเงินไปเนี่ยประมาณ 1,300,000 บาทด้วยกัน
ครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ ก็หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยเห็นข่าวกันไปแล้วก็เลยเอ๊ะ ฉันเคยถูกหลอกแบบนี้นี่เขาก็เลยมีการเดินทางไปร้องเรียนที่สถานีตำรวจเลยนะคะ ไปกันที่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้นะคะทางของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะที่ท่านเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านสั่งการให้พลตำรวจตรีสุรชัยสังคพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยนำกำลังสืบสวน เนื่องจากว่ามีผู้แอบอ้างว่าสามารถพาประชาชนที่เดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดเลย ไปพบกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ได้ เพื่อให้ช่วยเหลือ โดยบุคคลดังกล่าวเนี่ยเรียกรับเงินจากประชาชน อ้างว่าเป็นค่าดำเนินการค่ะ เรื่องนี้แน่นอนนะคะ ทางของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ท่านได้กล่าวว่า มีผู้เสียหายเนี่ย2รายมาเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.ปากชมที่จังหวัดเลย บอกว่าเมื่อประมาณปี 62 ค่ะ กลุ่มของผู้เสียหายทราบว่าหากใครที่ได้รับความเดือดร้อนจากการที่ถูกนายทุนเงินกู้นอกระบบ ยึดทรัพย์สินหรือว่าที่ดินไป สามารถขอความช่วยเหลือได้จากพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ซึ่งขณะนั้นท่านเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามขบวนการเงินกู้นอกระบบ โดยที่ผู้เสียหายก็ได้รับความเดือดร้อนจากการที่นำเอาที่ดินเนี่ยเอาไปฝากกับขบวนการปล่อยเงินกู้นอกระบบค่ะ จึงอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากตัวของท่านเองนะคะ ขณะนั้นนะคะก็มีผู้ที่ให้คำแนะนำบอกว่า เนี่ยรู้จักกับนางสุภัทราอยู่สิริบูรณ์อายุ 40 ปี โดยที่นางสุภัทราเนี่ยนะจะพาไปพบกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ได้ ผู้เสียหายเชื่อค่ะ ก็เลยติดต่อไปพูดคุยกับนางสุภัทรา ซึ่งนางสุภัทรารับปากว่าจะช่วยแต่ต้องนำเงินมาให้ก่อน 30,000 บาท หลังจากนั้นนางสุภัทราก็ได้อาศัยกลไกความรู้ในการช่วยเหลือครั้งที่ผ่านมาแอบอ้างเป็นคนสนิทของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อเรียกรับเงินค่าวิ่งเต้นคดีเงินกู้ดอกเบี้ยโหดจากรายอื่นๆเบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียหาย2รายถูกเรียกรับเงินกว่า 1,300,000 บาท และได้มีการโอนเงินเบื้องต้นไปแล้วเกือบๆ1 ล้านบาทค่ะตำรวจจึงได้ขยายผลและเข้าจับกุม นางสุภัทราคนนี้นะคะไปจับกุมได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะพร้อมควบคุมตัวกลับไปยังสถานีตำรวจภูธรปากชมจังหวัดเลยเพื่อสอบสวนขยายผล และหากใครที่รู้ตัวว่าเคยถูกแอบอ้างแบบนี้นะคะอยากให้ไปชี้ตัวหน่อยนะคะหรือว่าแจ้งความเพิ่มเติม ให้กับตัวผู้ต้องหาเนี่ยได้เลยนะเขาจะได้โดนโทษเพิ่มได้อีกเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจได้แจ้งข้อหาเรียกรับเงินค่าวิ่งเต้นคดีค่ะซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ครับสำหรับ คดีนี้นะครับก็เกิดจากในช่วงปี 2562 นะครับรัฐบาลได้มีนโยบายในการปราบปรามหนี้นอกระบบนะครับแล้วก็คืนความชอบธรรมให้กับประชาชนนะครับที่ถูกยึดที่ดินทำกิน ที่เกิดจากการทำสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับหรือนิติกรรมอำพรางเงินกู้ต่างๆนะครับโดยเรียกดอกเบี้ยโหดต่างๆนะครับผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในผู้ได้รับความเดือดร้อนในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือในการถ่ายถอนที่ดินรวมถึงการเจรจาไกล่เกลี่ยต่างๆในรูปแบบที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการนะครับโดยมอบหมายในขณะนั้นเนี่ยให้ท่าน พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับในขณะนั้นเนี่ยท่าน เป็นหัวหน้าชุดในการทำงานแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับผู้ต้องหาก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับจากนั้นก็ ผู้ต้องหาก็ ชักชวนชาวบ้านนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากการที่นายทุนเงินกู้นะครับทำสัญญาไม่เป็นธรรมยึดที่ดินทำกินอะไรต่างๆนะครับเข้ามา เพื่อจะขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับจนทำให้ มีภาพของการทำงานใกล้ชิดนะครับหรือสามารถที่จะ ไปพบนะครับคณะทำงานหรือว่าตัวท่านผู้ช่วยผบ.ตร.เองนะครับทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อถือนะครับจึงใช้โอกาสตรงนี้ในการที่จะ ชักชวนนะครับหรือไป บอกกับผู้ได้รับความเดือดร้อนว่าสามารถช่วยเหลือให้ได้ที่ดินทำกินคืนได้นะครับทำให้หลงเชื่อแล้วก็ ขอเงินในการดำเนินการนะครับซึ่งปรากฏว่ามีผู้เสียหาย2คนนะครับตามที่ปรากฏในสำนวนคดีนี้นะครับเป็นผู้เสียหายที่ถูกผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ กล่าวอ้างแล้วก็เรียกรับเงินไปจำนวนหลายแสนบาทนะครับ แต่ปรากฏว่า ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับไม่เป็นไปตามที่พูดไว้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างนั้นเพราะว่าการที่จะช่วยเหลือก็ต้องเป็นอยู่ในกรอบของกฎหมายและการ ดำเนินการที่เป็นรูปแบบนะครับมีคณะกรรมการในการพิจารณานะครับ ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ก็มีการเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.ปากชมนะครับแล้วก็มีการ ขออนุมัติหมายจับและมีการจับกุมตัวนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็ ท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านฝาก ไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเรื่องนี้นอกระบบหรือเรื่องอื่นใดนะครับ ถ้ามีการกล่าวอ้างถึงท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาลผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับว่าไม่ว่าจะช่วยเหลือในเรื่องใดนะครับที่ผ่านมาท่านก็ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับทั้งที่นำท่านไปกล่าวอ้างเนี่ยถ้าเราปรากฏเห็นอยู่ในตามสื่อต่างๆนะครับรวมถึงคดีนี้ด้วย ท่านก็ฝากว่าให้แจ้งข้อมูลนะครับสถานีตำรวจใกล้บ้านนะครับหรือว่าข้อมูลที่ศูนย์ นะครับรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ1599หรือแจ้งได้ที่ผมหรือทางกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 4นะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลอย่างนั้นเนี่ยนะครับให้พึง ระลึกไว้นะครับว่าเป็นการท่านถูกหลอกลวงนะครับเพราะท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านไม่มีนโยบายนะครับที่จะไปช่วยเหลือหรือทำสิ่งใดที่นอกเหนือกรอบของกฎหมายหรือว่าต้องมีการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆนะครับก็ขอให้แจ้งแล้วท่านจะดำเนินคดีทุกคดีครับ
จับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ หลังจากที่ทางทีมพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเสร็จนะครับ ก็ได้มีการอนุมัติขอหมายจับนะครับ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4ก็ได้มอบหมายให้ทางกองกำกับการสืบสวน1นะครับ โดยพันเอกชาญณรงค์มากพิสุทธิ์และก็ทีมงานนะครับ ออกสืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหานะครับ ก็ไปสามารถจับกุมได้ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเมื่อวานนี้ในช่วงเช้านะครับ ก็แจ้งข้อหาแล้วก็จับกุมนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากชม ในเบื้องต้นก็ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะครับ ก็เราก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการ